พรเสงี่ยมรีสอร์ทสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกๆคนมาดูบ้านใหม่กันนะคะ บ้านพักพรจันทานะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มทาสีใหม่แล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้ถ่ายจากในบริเวณบ้านพักนะคะ นี่ค่ะเราได้ทาสีใหม่แล้ว ประตูก็ทาเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีใหม่ นี่ค่ะ กระถางต้นไม้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะคือพรจันทานะคะ อันนี้เป็นที่นั่งเล่นค่ะ ที่นั่งเล่นบริเวณบ้านนะคะ ก็จะปลูกต้นกล้วยไม้สวยๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มปรับปรุงบ้านแต่ละหลังนะคะ เราก็จะเริ่มทาสีใหม่ให้มีความสวยงามสดใส แล้วมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงด้านหน้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ กล้วยไม้น่ารักเชียว บ้านพรจันทานี่คือจะติดกับฟาร์มแกะเลยนะคะ นี่ค่ะ รั้วเราก็ทาสีเดียวกับตัวบ้านเลยนะคะ จะเห็นสีสันที่สดใสสวยงามนะคะ ใครสนใจที่จะมาพักที่พรเสงี่ยมรีสอร์ทนี่ก็สามารถโทรมาติดต่อได้ที่ 063-738-7787 ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ